สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับ พบกับรายการศึกษาคติชีวิตปราชญ์นะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการนำเสนอคติและเรื่องราวชีวิตของปราชญ์ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันมานำเสนอด้วยวิธีการอ่านเป็นคำๆขยายความเท่าที่จำเป็นในฐานะนักศึกษาไม่ใช่ผู้รู้ ผมทศพลเปี่ยมสมบูรณ์เป็นผู้ดำเนินรายการแนะนำรายการได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-799-1212 ครับ ขณะนี้ผมนำเสนอเรื่องราวของโทมัสฮอบส์นะครับเป็นตอนที่3จากหนังสือความคิดทางการเมืองจากเพลโตถึงปัจจุบันอาจารย์ MJ ฮาร์มอนนะครับคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาเป็นผู้เขียนอาจารย์เสน่ห์จามริกนะครับคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เป็นผู้แปล เมื่อตอนที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องประวัติชีวิตของโทมัสฮอบส์ นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าหาความสงบสุขไม่ได้เลย นะเพราะตัวเองเนี่ยเชื่อเรื่องกษัตริย์นิยมแต่ไม่ได้เชื่อแบบที่พวกคาทอลิกเชื่อหรือไม่ได้พูดเชื่ออย่างที่ Church of England เชื่อ นะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่เอานะไม่เอาตัวเอง นะครับขณะเดียวกันพวกรัฐสภาก็ยิ่งแน่นอนไม่ชอบนะครับเพราะพวกรัฐสภาก็ต้องการให้อำนาจเนี่ยนะครับอยู่ในมือรัฐสภามากนะอยู่ในมือกษัตริย์น้อย สรุปแล้วโทมัสฮอบส์ก็เลยกลายเป็นคนซึ่งหาความสงบสุขไม่ได้เลยตลอดชีวิตนะครับ มาต่อตรงนี้เขาบอกวิธีการของฮอบส์นะฮอบส์คิดยังไงครับที่ถึงได้เขียนหนังสือขึ้นมานะ ปัญหาในสมัยของฮอบส์เนี่ยมีอยู่ที่ว่าประชาคมที่เป็นปึกแผ่นอาจจะก่อตั้งขึ้นได้หรือไม่ด้วยสติปัญญาของมนุษย์ฮอบส์คิดเห็นว่าได้ และพูดถึงศิลปะซึ่งจะใช้สร้างรัฐฮอบส์ได้รับอิทธิพลจากการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งกระตุ้นให้เกิดความหวังว่าสังคมอาจจะจัดระเบียบใหม่ได้ในลักษณะที่สร้างคนขึ้นใหม่ และทำให้ชีวิตของคนดีขึ้นกว่าเดิมกว่าที่เคยเป็นแต่ก่อน ทั้งนี้โดยอาศัยความรู้แบบศาสตร์ฮอบส์ตระหนักแน่ว่าความยุ่งยากของมนุษยชาติโดยส่วนใหญ่เป็นผลเกิดจากลักษณะความไม่ชัดเจนและไม่รู้จริงในการที่ประชาคมการเมืองได้ก่อรูปขึ้นในอดีต เขารู้และยอมรับทัศนะของเดการ์ตที่ว่าวิธีการทางคณิตศาสตร์อาจปรับใช้ได้กับการขบคิดปัญหาในศาสตร์อื่นๆ เขารู้สึกจะมั่นใจมากกว่าเดการ์ตในเรื่องนี้ เพราะความหย่อนในความรู้ทางคณิตศาสตร์ของเขาอย่างไรก็ตามฮอบเชื่อว่าศาสตร์เกี่ยวกับสังคมอาจจะ คิดค้นขึ้นได้หากสามารถนำเอาหลักง่ายๆที่สุดมาใช้เป็นรากฐานสำหรับสร้างรูปโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้นตามลำดับเป็นชั้นขั้น ในทำนองเดียวกับในทางคณิตศาสตร์ฮอบปฏิเสธวิธีการสืบสาวด้วยเหตุผลและการอ้างอิงผลทางปฏิบัติ เขาคิดว่าบทเรียนของประวัติศาสตร์โดยทั่วไปไม่มีค่า การที่จะสร้างจักรภพแต่ไม่ต้องอาศัยการกำหนดแน่ชัดของกฎและหลักต่างๆซึ่งมีความสมบูรณ์แบบศาสตร์และถาวร มันไม่ต้องการเพียงแต่การปฏิบัติอย่างเช่นการเล่นเทนนิส เหตุผลเป็นหลักนำที่ไว้ใจได้ดีกว่าประวัติศาสตร์ นะครับนี่คือการเคลื่อนตัวของความคิดของมนุษยชาติ นะพลิกกันไปพลิกกันมานะครับยุคมืดก็เชื่อพระเจ้านะเชื่อสันตะปาปา นะครับ พอสันตะปาปาเละเทะมีการปฏิรูปศาสนานะครับความคิดทางวิทยาศาสตร์ก็ถูกดึงขึ้นมาแล้วก็มาเชื่อวิทยาศาสตร์แบบหัวปักหัวปั๊มนะครับว่าอะไรก็ตามที่ไม่เป็นวิทยาศาสตร์สิ่งนั้นไม่จริงเพราะว่าพิสูจน์ไม่ได้ นะนั้นวิธีการของฮอบบอกว่าปัญหาในสมัยของฮอบอยู่ที่ว่าประชาคมที่เป็นปึกแผ่นเนี่ยอาจจะก่อตั้งขึ้นได้หรือไม่ด้วยสติปัญญาของมนุษย์ นี่คือสิ่งที่บรรดา เขาเรียกว่านะครับนักคิดทางการเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยพยายามอย่างยิ่งนะที่จะหาสู่สำเร็จนะครับในการที่ทำให้สังคมเนี่ยมันอยู่ได้อย่างมั่นคงถาวรเนี่ยนะครับ ฮอบคิดเห็นว่าได้ และพูดถึงศิลปะซึ่งจะใช้สร้างรัฐ นะฮอบได้รับอิทธิพลจากการปฏิบัติทางวิทยาศาสตร์คือฮอบเนี่ยนะครับมีชีวิตอยู่ในปลายศตวรรษที่16นะที่บอกแล้วนะครับเป็นยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาเนี่ยมันเกิดขึ้น นะครับก็ประมาณนี้แหละนะฮะคือยุคมืดเนี่ยมันเกิดมาถึงศตวรรษที่15แล้วก็เริ่มศตวรรษที่นะฮะศตวรรษที่16นะครับศตวรรษที่15นี่ก็เริ่มแล้วนะเริ่มมีนี่ครับคนอย่างกาลิเลโอคนอย่างโคเปอร์นิคัสเนี่ยเกิดขึ้น นะครับแล้วเสร็จแล้วพอต่อมาเนี่ยสิ่งเหล่านี้กลายเป็นมีอิทธิพลอย่างยิ่งเนื่องจากว่าความคิดทางของสันตะปาปาเนี่ยนะครับได้รับการโจมตีว่ามันไม่สอดคล้องนะในหลายๆเรื่องกับวิทยาศาสตร์ที่เขาพิสูจน์ได้ เพราะฉะนั้นคนก็อิงมาทาง ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์นี่แหละถึงจะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะให้คำตอบได้นะครับ นั้นก็อิงนะครับ อิทธิพลจากการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ซึ่งกระตุ้นให้เกิดความหวังว่าสังคมเนี่ยอาจจะจัดระเบียบใหม่ได้ในลักษณะที่สร้างคนขึ้นใหม่ และทำให้ชีวิตของคนดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นแต่ก่อน ทั้งนี้โดยอาศัยความรู้แบบศาสตร์อย่างที่ว่าไปแล้วนะครับศาสตร์คือมันตายตัวนะมันตายตัวมันไม่ใช่ศิลปะนะครับ ฮอบตระหนักแน่ว่าความยุ่งยากของมนุษยชาตินั้นนะโดยส่วนใหญ่เป็นผลจากการลักษณะความไม่ชัดเจนและไม่รู้จริง ในการที่ประชาคมการเมืองได้ก่อรูปขึ้นในอดีต เขารู้และยอมรับทัศนะของเดการ์ตที่ว่าวิธีการทางคณิตศาสตร์อาจปรับใช้ได้กับการขบปัญหาในศาสตร์อื่นๆ เขารู้สึกจะมั่นใจมากกว่าเดการ์ตในเรื่องนี้เพราะความหย่อนในความรู้ทางคณิตศาสตร์ของเขา นะ ก็นะครับฮอบเนี่ยเขาจบมาทางศิลปศาสตร์นะ อย่างไรก็ตามฮอบเชื่อว่าศาสตร์เนี่ยเกี่ยวกับสังคมเนี่ยอาจจะคิดค้นขึ้นได้ถ้าหากสามารถนำเอาหลักง่ายๆที่สุดมาใช้เป็นรากฐาน สำหรับสร้างรูปโครงที่ซับซ้อนขึ้นตามลำดับเป็นชั้นๆคือใช้ความคิดนะครับในการสร้างสังคมนะ ไปทำนองเดียวกับในทางคณิตศาสตร์ฮอบปฏิเสธวิธีการสืบสาวด้วยเหตุผลนะครับหรือ inductive และการอ้างอิงผลทางปฏิบัติหรือ empiricism นะ เขาคิดว่าบทเรียนของประวัติศาสตร์โดยทั่วไปไม่มีค่า การที่จะสร้างจักรภพจำเป็นต้องอาศัยการกำหนดแน่ชัดของกฎ และหลักต่างๆซึ่งมีความสมบูรณ์ แบบศาสตร์และถาวร มันไม่ต้องการเพียงแค่แต่การปฏิบัติอย่างเช่นการเล่นเทนนิสเหตุผลเป็นหลักนำที่นะเหตุผลเป็นหลักนำที่ไว้ใจได้ดีกว่าประวัติศาสตร์ นะครับก็อย่างที่ว่าครับมันไม่ใช่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีคุณค่านะแต่ถ้าทันทีที่มันกลายเป็นสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่ามันก็คือตาบอดคลำช้างนั่นเองนะ ฮอบปรับทัศนะเช่นนี้ให้เข้ากับสิ่งที่เขาถือว่าเป็นศาสตร์ของการเคลื่อนไหว เขาเห็นว่ารูปต่างๆของวัตถุอาจแยกแยะจากกันได้ก็แต่ด้วยลักษณะ แตกต่างของการเคลื่อนไหวในตัวของมันเท่านั้น กล่าวอีกในหนึ่งถ้าหากวัตถุทั้งหมดอยู่กับที่ หรือถ้าทั้งหมดมีการเคลื่อนไหวในอัตราและทิศทางเดียวกันแล้ว ก็จะไม่มีรูปลักษณะแตกต่างอะไรกันเลย เพราะฉะนั้นลักษณะแตกต่างของการเคลื่อนไหวจึงคงต้องเป็นต้นเหตุของสิ่งทั้งปวง จากหลักนี้ฮอบมองเห็นและคิดสร้างหลักปรัชญา3ส่วนขึ้น ในส่วนหนึ่งเขาจะได้อธิบายปรากฏการณ์ทางวัตถุ ในอีกส่วนหนึ่งอธิบายความรู้และความรู้สึก และสุดท้ายอธิบายปรากฏการณ์ทางสังคม ทั้งหมดนี้อธิบายในแง่ของการเคลื่อนไหว ผลที่สุดงานเขียนก็ได้จบบริบูรณ์เป็นหนังสือ3เล่มคือ De Corpore De Homine และ De Cive แต่งานทั้ง3นี้ไม่ได้เป็นไปในรูปที่ฮอบตั้งใจไว้แต่แรก นี่เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของหลักสันนิษฐานและทั้งจากที่ฮอบขาดความรู้ในทางนี้ด้วย นะครับนั้นเห็นว่าสันนิษฐานตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยฮอบเอาฟิสิกส์นะครับมาเป็นตัวตั้งต้นทางสังคม ซึ่งจิตมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรแน่นอนอะไรแบบตายตัวแบบนั้นเลย นะแต่เขาคิดเช่นนั้นในยุคนะครับสิ่งแวดล้อมมันพาไปนะยุคปฏิวัติวิทยาศาสตร์นะอะไรก็ต้องคิดให้เป็นวิทยาศาสตร์ไปให้หมดนะครับ แม้นฮอบปรับทัศนะเช่นนี้ให้เข้ากับสิ่งที่เขาถือว่าเป็นศาสตร์ของการเคลื่อนไหว เขาเห็นว่ารูปต่างๆของวัตถุอาจแยกแยะกันจากกันได้ก็แต่โดยลักษณะแตกต่างของการเคลื่อนไหวในตัวของมันเท่านั้น กล่าวอีกในหนึ่งถ้าหากวัตถุทั้งหมดอยู่กับที่ หรือถ้าทั้งหมดมีการเคลื่อนไหวในอัตราและทิศทางเดียวกันแล้ว ก็จะไม่มีรูปลักษณะแตกต่างอะไรกันเลย เพราะฉะนั้นลักษณะแตกต่างของการเคลื่อนไหวจึงคงต้องเป็นต้นเหตุของสิ่งทั้งปวง จากหลักนี้ฮอบมองเห็นและคิดสร้างหลักปรัชญา3ส่วนขึ้น ในส่วนหนึ่งเขาจะได้อธิบายปรากฏการณ์ทางวัตถุครับซึ่งไม่พลาดฟิสิกส์นะครับอธิบายวัตถุได้ ในอีกส่วนหนึ่งอธิบายความรู้สึก นะอธิบายความรู้อันนี้ไม่ได้แล้ว นะครับความรู้ไม่ได้ตายตัวแบบนั้นโดยเฉพาะความรู้ทางสังคมไม่ได้ตายตัวแบบนั้นเลยนะยิ่งความรู้สึกเราไม่ต้องพูดถึงเลยกับสิ่งดีงามอาจจะเป็นความรู้สึกแย่ของคนบางคนนะไอ้สิ่งแย่กับการรู้สึกดีงามของคนบางคนนะครับไม่สามารถวัดอะไรได้เลย และสุดท้ายอธิบายปรากฏการณ์ทางสังคมทั้งหมดนี้อธิบายในแง่ของการเคลื่อนไหว ผลที่สุดงานเขียนเขาก็ได้จบบริบูรณ์เป็นหนังสือ3เล่ม คือ De Corpore De Homine และ De Cive แต่งานทั้ง3นี้ไม่ได้เป็นไปในรูปที่ฮอบตั้งใจไว้แต่แรก นี่เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของหลักสันนิษฐานและทั้งจากการที่ฮอบขาดความรู้ในทางนี้ด้วย อย่างไรก็ดีการปรับใช้ของฮอบบางอย่างเข้ากับหลักปรัชญาการเมืองของเขาเขาอ้างว่าความประพฤติของคนกำหนดขึ้นมาจาก การรับของคนต่อความรู้สึกซึ่งเป็นรูปหนึ่งของการเคลื่อนไหว มนุษย์สนองรับเหมือนกันต่อสิ่งต่างๆซึ่งเป็นที่ปรารถนาและไม่รับต่อสิ่งที่ไม่เป็นที่ปรารถนา ถ้าข้อเท็จจริงง่ายๆเช่นนี้เป็นที่เข้าใจกันเราก็อาจไปได้ไกลในการเข้าใจถึงธรรมชาติของคนและลักษณะของประชาคมการเมืองที่จำเป็นต้องมีขึ้นจากธรรมชาตินั้นๆสิ่งเหล่านี้ไม่มีอะไรแน่นอนครับอย่างที่เรารู้กันมีพ่อขี้เมาลูกก็เลยไม่เมานะกับนะมีพ่อขี้เมาลูกก็เลยเมาเหมือนเดิมนะครับนั่นคือสิ่งที่ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับในจิตมนุษย์ อย่างไรก็ดีการปรับใช้ของฮอบบางอย่างเข้ากับหลักปรัชญาการเมืองของเขาเขาอ้างว่าความประพฤติของคนเนี่ยกำหนดขึ้นจากการรับของคนต่อความรู้สึกซึ่งเป็นรูปหนึ่งของการเคลื่อนไหว มนุษย์สนองรับเหมือนกันต่อสิ่งต่างๆซึ่งเป็นที่ปรารถนาและไม่รับต่อสิ่งซึ่งไม่เป็นที่ปรารถนา ไอ้คำว่าปรารถนาหรือไม่ปรารถนาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทิฏฐิขึ้นอยู่กับความเข้าใจนะครับซึ่งมันไม่มีอะไรตายตัวถ้าหากข้อเท็จจริงง่ายๆเช่นนี้เป็นที่เข้าใจกันเราก็อาจไปได้ไกลในการเข้าใจถึงธรรมชาติของคนและลักษณะของประชาคมการเมืองที่จำเป็นต้องมีขึ้นจากธรรมชาตินั้นๆธรรมชาติของคนและภาวะธรรมชาติ ทฤษฎีการเคลื่อนไหวของฮอบไม่ใช่เป็นเรื่องทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์แต่อย่างใด หากแต่อาศัยใช้หลักจิตวิทยา ในการที่เสนอทฤษฎีการเมืองโดยอาศัยพื้นฐานหลักความคิดเกี่ยวกับธรรมชาติมนุษย์นั้น ฮอบคงถือตามแนวที่ได้กรุยทางไว้เป็นอย่างดีอยู่แล้วและทฤษฎีการเมืองก่อนหน้าเขา รวมทั้งเพลโตก็ทำอย่างเดียวกันแต่กระนั้นผลงานส่วนของฮอบในหลายๆด้านมีลักษณะเด่นเฉพาะ เขาคิดว่าปัจจัยควบคุมในชีวิตมนุษย์คือพลังภายใน ซึ่งผลักดันคนให้แสวงผลประโยชน์ส่วนตน เฉพาะอย่างยิ่งในอันที่จะหลีกเลี่ยงการประทุษร้าย คนเราไม่ได้เป็นเจ้าชะตาชีวิตของตนเอง ในลักษณะที่ว่า สามารถตกลงยอมรับหลักอุดมการณ์ร่วมกันอย่างหนึ่ง แล้วดำรงชีวิตอย่างสงบสุขและด้วยความร่วมมือกันตามข้อตกลงนั้นๆสันติสุขจะเป็นไปได้ก็ต่อด้วยความเข้าใจในพลังปัจจัยต่างๆซึ่งบังคับที่บังคับธรรมชาติมนุษย์และด้วยการยอมรับรู้ถึงความจำเป็นของการควบคุมพลังปัจจัยเหล่านี้เท่านั้น ความดีและความชั่วเป็นเพียงคำที่คนใช้บ่งถึงสิ่งที่ตนชอบและไม่ชอบเท่านั้นเอง ไม่ได้มีความหมายหรือความสำคัญอะไรในตัวเองเลย ดังที่ฮอบกล่าวไว้ว่าแต่สิ่งใดก็ตามที่เป็นของซึ่งคนอยากได้หรือต้องการ นั่นก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าดีสำหรับเขา ส่วนของที่ตนเกลียดก็ตรงกันข้ามนะเป็นสิ่งที่ชั่ว พลังผลักดันรากฐานสองอย่างของธรรมชาติมนุษย์ก็คืออันแรกเป็นความพยายามมุ่งในสิ่งใดก็ตามที่เห็นว่าพึงปรารถนาและอันที่สองเป็นการหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา การผสมผสานต่างๆของพลังทั้งสองนี้ทำให้เกิดความรู้สึกและการทำทั้งปวงของมนุษย์นะครับ งั้นทีนี้นะฮอบก็มาพิจารณาถึงธรรมชาติของคนและธรรมชาตินะเพราะว่าทฤษฎีการเคลื่อนไหวของฮอบเนี่ยไม่ใช่เป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์แต่อย่างใดนะเพราะทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ก็คือมันเป็นฟิสิกส์อย่างที่ว่ากับเรื่องของการเคลื่อนไหวของวัตถุนะ เพราะว่าเขาใช้อาศัยใช้หลักจิตวิทยา ในการที่จะเสนอทฤษฎีการเมืองโดยอาศัยพื้นฐานหลักความคิดเกี่ยวกับธรรมชาติมนุษย์นั้นเนี่ยฮอบคงถือตามแนวที่ได้กรุยทางไว้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว นักทฤษฎีการเมืองก่อนหน้าเขาเนี่ยรวมทั้งเพลโตก็ทำอย่างเดียวกัน แต่กระนั้น ผลงานส่วนของฮอบในหลายๆด้านมีลักษณะเด่นเฉพาะ เขาคิดว่าปัจจัยควบคุมในชีวิตมนุษย์ก็คือพลังภายในซึ่งผลักดันคนให้แสวงผลประโยชน์ส่วนตน เฉพาะอย่างยิ่งในอันที่จะหลีกเลี่ยงการประทุษร้าย คนเราไม่ได้เป็นเจ้าของชะตาชีวิตของตนเอง ในลักษณะที่ว่าสามารถตกลงยอมรับหลักอุดมการณ์ร่วมกันอย่างหนึ่งและดำรงชีวิตอย่างสงบสุขและด้วยความร่วมมือกันตามข้อตกลงนั้นๆนะครับคือเห็นต่างกันไปนะ สันติสุขจะเป็นไปได้ก็ต่อด้วยความเข้าใจในพลังปัจจัยต่างๆ ที่บังคับธรรมชาติมนุษย์และด้วยการยอมรับรู้ถึงความจำเป็นของการควบคุมพลังปัจจัยเหล่านี้เท่านั้น นะครับมันก็คือรู้อยู่แล้วว่านี่แหละครับ ฮอบก็กำลังอธิบายว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทำยังไงให้มันลงตัวได้นะเพราะมนุษย์แต่ละคนเนี่ยนะครับคิดไม่เหมือนกันนะมีความต้องการไม่เหมือนกันความดีและความชั่วเป็นเพียงคำที่คนใช้บ่งถึงสิ่งที่ตนชอบและไม่ชอบเท่านั้นเองนะ ไม่ได้มีความหมายหรือความสำคัญอะไรในตัวเองเลยนะ ซึ่งอันนี้มันก็อย่างที่อธิบายว่ามันไม่ได้จริงทั้งหมดนะฮะ ดังที่ฮอบกล่าวไว้ว่าแต่สิ่งใดก็ตามที่เป็น ของซึ่งคนอยากได้หรือต้องการ นั่นก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าดีสำหรับเขา ส่วนของที่ตนเกลียดก็ตรงกันข้ามเป็นสิ่งชั่ว พลังผลักดันรากฐานสองอย่างของธรรมชาติมนุษย์คืออันแรกเป็นความพยายามมุ่งในสิ่งใดก็ตามที่เห็นว่าพึงปรารถนา และอีกอันที่สองเป็นการหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา การผสมผสานต่างๆของพลังทั้งสองนี้ทำให้เกิดความรู้สึกและการกระทำทั้งปวงของมนุษย์ วัตถุประสงค์ใหญ่ของความต้องการของคนก็คือ การสงวนรักษาตนเอง และสิ่งที่เขาต้องการหลีกเลี่ยงอย่างที่สุดก็คือการสูญเสียชีวิตดังนั้นความปลอดภัยจึงเป็นสิ่งดียิ่งใหญ่ที่สุดและความไม่ปลอดภัยเป็นสิ่งชั่วใหญ่ที่สุด คนต้องการให้แน่ใจในชีวิตและทรัพย์สินของเขา อย่างไรก็ดีความปลอดภัยจะบรรลุถึงได้ก็ด้วยการมีอำนาจเท่านั้น ไม่มีคนใดที่จะมีวันได้มีอำนาจอย่างเพียงพอเพราะเขาจะแสวงอำนาจให้มากขึ้นเสมอเพื่อคุ้มครองสิ่งที่ตนมีอยู่แล้วดังนั้นความปรารถนาอำนาจจึงไม่มีขอบเขตจำกัด แม้ว่าอำนาจจะจำกัดและนี่เองที่เป็นสาเหตุของปัญหาขัดกันในหมู่คน นะครับบอกว่าวัตถุประสงค์ใหญ่ของความต้องการของคนก็คือการสงวนรักษาตนเอง และสิ่งที่เขาต้องการหลีกเลี่ยงอย่างที่สุดก็คือการสูญเสียชีวิต อย่างที่บอกแล้วนะครับว่าฮอบเนี่ยปฏิเสธนะความคิดแบบสกอลิสติกนะหรือธรรมศึกษาที่เอาพระเจ้าเป็นตัวตั้ง นะครับเขาพยายามย้อนกลับไปหาความคิดแบบเนี่ยครับแบบนักคิดนะแบบเพลโตอะไรที่ว่าเนี่ย เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเหตุเป็นผลนะครับแปลว่าดังนั้นความปลอดภัยจึงเป็นสิ่งที่ดียิ่งใหญ่ที่สุดและความไม่ปลอดภัยเป็นสิ่งที่ชั่วใหญ่ที่สุด คนต้องการให้แน่ใจในชีวิต และทรัพย์สินและทรัพย์สิ่งของของเขาได้ของนะฮะและทรัพย์สิ่งของของเขาอย่างไรก็ดีความปลอดภัยจะบรรลุถึงได้ก็ด้วยการมีอำนาจ นะเท่านั้น ไม่มีคนใดที่จะ มีวันได้มีอำนาจอย่างเพียงพอเพราะเขาจะแสวงอำนาจให้มากขึ้นเสมอเพื่อคุ้มครองสิ่งที่ตนมีอยู่แล้วดังนั้นความปรารถนาอำนาจจึงไม่มีขอบเขตจำกัด แม้ว่าอำนาจจะจำกัดและนี่เองที่เป็นสาเหตุของปัญหาขัดกันในหมู่คน ข้าพเจ้าถือว่าความเอ็นเอียงทั่วไปของมนุษยชาติทั้งปวงคือความปรารถนาอำนาจ แล้วอำนาจล่ะ ร่ำไปนะไม่อยู่สุข ซึ่งจะยุติลงก็แต่ในความตายเท่านั้นสาเหตุของข้อนี้ไม่ใช่เสมอไปว่าคนหวังจะได้ความชื่นชมให้มากขึ้นกว่าที่เขาได้มีอยู่แล้วหรือว่าเขาไม่สามารถพอใจอยู่กับอำนาจปานกลางหากเพราะว่าเขาไม่อาจแน่ใจในอำนาจและวิธีการที่จะดำรงชีวิตด้วยดีตามที่เขามีอยู่ในปัจจุบันได้โดยไม่ต้องแสวงหาเพิ่มขึ้นอีก ครับก็คือธรรมชาติของจิตนะครับมันต่อให้มันมีความผาสุกขนาดไหนมันก็กลัวความไม่แน่นอนในอนาคตอยู่ตลอดเวลานะ เพราะข้าพเจ้าถือว่าความเอ็นเอียงนี่คัดมาจากหนังสือของโทมัส ฮ็อบส์เองนะครับข้าพเจ้าถือว่าความเอ็นเอียงทั่วไปของมนุษยชาติทั้งปวงเนี่ย คือความปรารถนาอำนาจแล้วอำนาจเล่าร่ำไปนะครับไม่อยู่สุข ซึ่งจะยุติลงก็แต่ในความตายเท่านั้น สาเหตุของข้อนี้ไม่ใช่เสมอไปนะว่าคนหวังจะได้ความชื่นชมให้มากขึ้นกว่าที่เขาได้มีอยู่แล้ว หรือว่าเขาไม่สามารถพอใจอยู่กับอำนาจปานกลาง หากเพราะว่าเขาไม่อาจแน่ใจในอำนาจและวิธีการที่จะดำรงชีวิตด้วยดีตามที่เขามีอยู่ปัจจุบันได้โดยไม่ต้องแสวงหาเพิ่มขึ้นอีก จากรัฐาธิปัตย์บทที่11การต่อสู้เพื่ออำนาจในหมู่คนเป็นเรื่องสลับซับซ้อนและเน้นหนักเพราะความเสมอทัดเทียมกันของคน คนเราแสวงจุดมุ่งหมายอย่างเดียวกันและโดยทั่วไปคนมีความสามารถอย่างเดียวกันที่จะสำเร็จผล นะบอกว่าการต่อสู้เพื่ออำนาจในหมู่คนเนี่ยเป็นเรื่องสลับซับซ้อนนะครับไม่ต้องสงสัยอย่างที่พูดมาตลอด นะในการเมืองนะครับการจะเชื่อใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ และเน้นหนักเพราะความเสมอทัดเทียมกันของคน คนเราแสวงจุดมุ่งหมายอย่างเดียวกันและโดยทั่วไปก็มีความสามารถอย่างเดียวกันที่จะสำเร็จผล ธรรมชาติสร้างให้คนเสมอทัดเทียมกันในความสามารถทางกายและใจถึงว่าแม้บางครั้งจะมีคนหนึ่งแข็งแรงในทางกายหรือมีความคิดอ่านที่ปราดเปรื่องกว่าอีกคนหนึ่งก็ตาม แต่กระนั้น เมื่อนับรวมทั้งหมดแล้ว ข้อแตกต่างระหว่างคนกับคนมีอยู่ไม่มากจนถึงกับว่าคนหนึ่งอาจอ้างเรียกร้องผลประโยชน์ใดๆสำหรับตนเองซึ่งอีกคนหนึ่งไม่อาจอ้างได้เช่นเดียวกับตน นะครับ ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่ว่าครับเป็นตามยุคตามสมัยบางยุคบางสมัยอำนาจมันก็พอๆกันนะบางยุคบางสมัยมันก็มีผู้นำที่โดดเด่นนะครับซึ่ง คนอื่นก็ไม่สามารถที่จะ เรียกว่าต่อต้านทานได้นะครับ เมื่อธรรมชาติสร้างให้คนเสมอทัดเทียมกันในความสามารถทางกายและใจถึงว่าแม้บางครั้งจะมีคนหนึ่งแข็งแรงในทางกาย หรือมีความคิดอ่านที่ปราดเปรื่องกว่าอีกคนหนึ่งก็ตาม แต่กระนั้นเมื่อนับรวมทั้งหมดแล้วข้อแตกต่างระหว่างคนกับคนมีอยู่ไม่มากจนถึงกับว่าคนหนึ่งอาจอ้างเรียกร้องผลประโยชน์ใดๆสำหรับตนเองซึ่งอีกคนหนึ่งไม่อาจอ้างได้เช่นเดียวกับตนนะนั่นคือการเปลี่ยนแปลงนะครับหมุนวนการขึ้นสู่อำนาจตลอดมานะ ความเสมอทัดเทียมกันนี้มีอยู่ทั้งในทางกายและจิตใจความเสมอทัดเทียมทางกายเป็นที่เห็นได้จากข้อเท็จจริงที่ว่า คนอ่อนแอที่สุดก็อาจสังหารคนแข็งแรงที่สุดได้ ถ้าไม่ด้วยเล่ห์กลก็ด้วยการสมคบกับคนอื่นๆความเสมอทัดเทียมกันทางจิตใจยิ่งเห็นได้ชัดขึ้น ในด้านกำลังทางจิตใจ ข้าพเจ้ากลับเห็นมีความเสมอทัดเทียมกันในหมู่คนยิ่งขึ้นกว่าทางกำลังกาย เพราะความสุขุมรอบคอบเป็นเพียงประสบการณ์ซึ่งเวลาเท่าๆกัน ย่อมอำนวยให้แก่คนทั้งปวงโดยเท่าเทียมกันในสิ่งต่างๆที่เขาปรับตนเองให้เข้ากับประสบการณ์นั้นโดยเท่าเทียมกัน คนส่วนมากถือว่าตนฉลาดกว่าคนอื่นทั้งที่เขาอาจยอมรับว่ามีไม่กี่คนที่ฉลาดกว่าตัวเขาเอง แต่ข้อนี้คงพิสูจน์ให้เห็นว่าคนเสมอทัดเทียมกันมากกว่าไม่เสมอทัดเทียมกันในเรื่องนั้น เพราะโดยปกติไม่มีอะไรที่เป็นเครื่องหมายแสดงถึงความมีอยู่ทัดเทียมกันดีไปกว่าที่ว่าทุกคนต่างพอใจกับส่วนที่ตนมีอยู่ ยิ่งกว่านั้นสำหรับฮอบความเสมอทัดเทียมกันของคนเป็นแหล่งกำเนิดของความยุ่งยากไม่ใช่ความพอใจ ทำนองเดียวกันกับสำหรับเจฟเฟอร์สันและปราชญ์กลุ่มเสมอภาคนิยมทั้งหลาย ซึ่งความเสมอทัดเทียมกัน อำนวยรากฐานสำหรับทฤษฎีการปกครองแบบประชาธิปไตย คนมีความปรารถนาอันไม่จำกัดในอำนาจ และคนโดยทั่วไปเสมอทัดเทียมกันในความสามารถที่จะบรรลุผล จากความเสมอทัดเทียมกันของความสามารถนี้ย่อมเกิดความเสมอทัดเทียมกันของความหวังที่จะบรรลุถึงจุดหมายปลายทางของเขาเพราะฉะนั้น ถ้าคนสองคนปรารถนาสิ่งเดียวกันเขาก็จะกลายเป็นศัตรูกันและในสายตา และในสายทางไปสู่จุดหมายปลายทางของเขานั้น ต่างจะพยายามทำลายหรือเอาชนะอีกคนหนึ่ง สังคมเป็นแหล่งรวมของบุคคลทั้งหลาย แต่ละคนต่างแสวงประโยชน์ของตัวเองและการทำเช่นนั้นเกิดเป็นผลกระทบกระเทือนบุคคลอื่นๆในเมื่อการประพฤติระรานเช่นนั้นดูจะจำเป็น และฮอบเชื่อว่าโดยทั่วไปเป็นดังนั้น ไม่มีบุคคลใดจะสามารถยอมจำกัดแรงผลักดันของเขาเพื่ออำนาจคนอื่นๆจะไม่ยอมทำเช่นนั้นและเขาก็จะพบตัวเองอยู่ในฐานะอันตรายเสียเปรียบ นะครับก็คือธรรมชาติที่ว่านะว่ามองว่าเนี่ยนะครับคือธรรมชาติของคนจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เพราะความเสมอภาคความเสมอทัดเทียมกันนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งในทางกายและจิตใจความเสมอทัดเทียมทางกายเนี่ยเป็นที่เห็นได้ชัดจากข้อเท็จจริงที่ว่า คนอ่อนแอที่สุดก็อาจสังหารคนแข็งแรงที่สุดได้ ถ้าไม่ด้วยเล่ห์กลก็ด้วยการสมคบกับคนอื่นๆความเสมอทัดเทียมทางจิตใจยิ่งเห็นได้ชัดขึ้น ในด้านกำลังทางจิตใจ ข้าพเจ้ากลับเห็นมีความเสมอทัดเทียมกันในหมู่คนยิ่งขึ้นกว่ากำลังทางกาย เพราะความสุขุมรอบคอบเป็นเพียงประสบการณ์ซึ่งเวลาเท่าๆกัน ย่อมอำนวยให้แก่คนทั้งปวงโดยเท่าเทียมกันในสิ่งต่างๆที่เขาปรับตนเองให้เข้ากับประสบการณ์นั้น โดยเท่าเทียมกันครับอันนี้ไม่แน่นะไม่แน่จะเป็นจริงอย่างนั้นนะครับ คนส่วนมากถือว่าตนฉลาดกว่าคนอื่น ทั้งที่เขาอาจยอมรับว่ามีไม่กี่คนที่ฉลาดกว่าตัวเขาเอง แต่ข้อนี้คงพิสูจน์ให้เห็นว่าคนเสมอทัดเทียมกันมากกว่านะไม่เสมอทัดเทียมกันในเรื่องนั้น เพราะโดยปกติไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่องหมายแสดงถึงความมีอยู่ทัดเทียมกันดีไปกว่าที่ว่าทุกคนต่างพอใจ กับส่วนที่ตนมีอยู่ ยิ่งกว่านั้นสำหรับฮอบความเสมอทัดเทียมกันของคนเป็นแหล่งกำเนิดของความยุ่งยากไม่ใช่ความพอใจ ทำนองเดียวกันกับสำหรับเจฟเฟอร์สันและปราชญ์กลุ่มเสมอภาคนิยมทั้งหลาย คืออ้างไปถึงเจฟเฟอร์สันนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ ร่างคำประกาศอิสรภาพของอเมริกานะครับในยุคเนี่ยครับปี 1776 เนี่ย นะแบบเนี่ยครับ ก่อร่างประชาธิปไตยสมัยใหม่ของโลกขึ้นมานะ ซึ่งความเสมอทัดเทียมกันอำนวยรากฐานสำหรับทฤษฎีการปกครองแบบประชาธิปไตย คนมีความปรารถนาอันไม่จำกัดในอำนาจ และคนโดยทั่วไปเสมอทัดเทียมกันในความสามารถที่จะบรรลุผล จากความเสมอทัดเทียมกันของความสามารถนี้ ย่อมเกิดความเสมอทัดเทียมกันของความหวังที่จะบรรลุถึงจุดหมายปลายทางของเขาของเรา เพราะฉะนั้นถ้าหากคนสองคน ปรารถนาสิ่งเดียวกันเขาก็จะกลายเป็นศัตรูกัน และในสายทางไปสู่จุดหมายปลายทางของเขาทั้งสอง นะเปิดวงเล็บว่าซึ่งที่สำคัญได้แก่การพิทักษ์รักษาตนเอง และบางครั้งก็เป็นการเพียงความชื่นชมพอใจเท่านั้นปิดวงเล็บ ต่างจะพยายามทำลายและเอาชนะอีกคนหนึ่ง นะสังคมเป็นแหล่งรวมของบุคคลทั้งหลาย แต่ละคนต่างแสวงประโยชน์ของตัวเองและการทำเช่นนั้นเกิดเป็นผลกระทบกระเทือนบุคคลอื่นๆในเมื่อการประพฤติระรานเช่นนั้นดูจะจำเป็น และฮอบเชื่อว่าโดยทั่วไปเป็นดังนั้น ไม่มีบุคคลใดจะสามารถยอมจำกัดแรงผลักดันของเขาเพื่ออำนาจคนอื่นๆจะไม่ยอมทำเช่นนั้นและเขาจะพบตัวเองอยู่ในฐานะอันตรายเสียเปรียบ นะก็น่าจะจริงในบรรดาปุถุชนทั้งหลายนะครับซึ่งใช้ความคิดของตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับ นี่แหละที่เป็นธรรมชาติแท้จริงของคน คนเป็นปัจเจกบุคคลแสวงประโยชน์ส่วนตน ขี้กลัวและแข่งดีจนถึงขั้นต่อสู้ ถ้าเขาเป็นอิสระโดยสมบูรณ์ที่จะกระทำตามอำเภอใจของเขาเองแล้ว เขาจะเข้าไปพัวพันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในสงครามแบบของคนทุกคนต่อทุกๆคน ชีวิตในภาวะธรรมชาติย่อมจะไม่อาจทนทานได้ สำหรับฮอบไม่สำคัญที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าคนเคยมีชีวิตอยู่ในภาวะธรรมชาติมาแล้วจริงๆฮอบสนใจเพียงแสดงให้เห็นว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรในเมื่อไม่มีรัฐบาล ฮอบกล่าวอย่างโจ่งแจ้งว่าในภาวะเช่นนั้น จะไม่มีที่สำหรับ วิสาหกิจเพราะว่าผลที่ได้ไม่แน่นอนและแล้วก็จะไม่มีวัฒนธรรมของโลก ไม่มีทั้งการเดินเรือและการใช้สิ่งอุปโภคบริโภคที่อาจนำเข้าโดยทางทะเล ไม่มีสิ่งก่อสร้างอันให้ความสะดวกสบาย ไม่มีเครื่องมือเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆที่ต้องอาศัยกำลังมากๆไม่มีวิชาความรู้เกี่ยวกับผืนโลกไม่มีการนับเวลา ไม่มีศิลปะไม่มีวรรณกรรมไม่มีสังคมและที่ร้ายที่สุดก็คือ ความกลัวอันไม่หยุดหย่อนและอันตรายของการตายอย่างรุนแรงและชีวิตของคนจะโดดเดี่ยวแร้นแค้นทุกข์ยากเหี้ยมโหดและสั้น นี่คือสิ่งที่ฮอบพยายามจะสาธยายว่าทำไมต้องการที่จะเอาอำนาจของรัฐนะครับหรือรัฐาธิปัตย์เนี่ยนะให้ไว้กับกษัตริย์เพราะบอกว่าผู้คนเนี่ยนะครับขืนปล่อยให้คนต่างคนต่างมีอำนาจนะเป็นประชาธิปไตยเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะ วุ่นวายไปหมดนะก็เลยจะต้องหาวิธีการดึงอำนาจเนี้ยนะครับให้กับบุคคลคนเดียวที่จะสามารถใช้มันได้อย่างถูกต้องนะครับ แม้ที่ใดที่เป็นธรรมชาติแท้จริงของคนคนเป็นปัจเจกบุคคล แสวงประโยชน์ส่วนตน ขี้กลัวและแข่งดีจนถึงขั้นต่อสู้ ถ้าเขาเป็นอิสระโดยสมบูรณ์ที่จะกระทำตามอำเภอใจของเขาเองแล้ว เขาจะเข้าไปพัวพันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในสงครามแบบของคนทุกคนต่อทุกๆคน ชีวิตในภาวะธรรมชาติย่อมจะไม่อาจทนทานได้สำหรับฮอบไม่สำคัญที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าคนเคยมีชีวิตอยู่ในภาวะธรรมชาติมาแล้วจริงๆนั้นฮอบไม่ได้สนใจประวัติศาสตร์เท่าไหร่ฮอบกลับมองว่านี่นะครับโดยเหตุโดยผลแล้วเนี่ยนะใช้ความรู้สึกที่ตัวเองวัดจากความเป็นจริงในปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นตัวที่สร้างทฤษฎีขึ้นมานะฮอบสนใจเพียงแสดงให้เห็นว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรในเมื่อไม่มีรัฐบาลฮอบกล่าวอย่างโจ่งแจ้งว่า ในภาวะเช่นนั้นจะไม่มีที่สำหรับวิสาหกิจ เพราะว่าผลที่ได้ไม่แน่นอนและแล้วก็จะไม่มีวัฒนธรรมของโลกไม่มีทั้งการเดินเรือและการใช้สิ่งอุปโภคบริโภคที่อาจนำเข้าโดยทางทะเล ไม่มีสิ่งก่อสร้างอันให้เกิดความสะดวกสบายไม่มีเครื่องมือเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆที่ต้องอาศัยกำลังมากๆไม่มีวิชาความรู้เกี่ยวกับผืนโลกนะคือฮอบดูเหมือนว่าถ้าไม่ใช่การปกครองในแบบศูนย์รวมอำนาจแล้วเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ฮอบนะก็อย่างที่ว่าครับยุคนั้นยังไม่มีประชาธิปไตยยุคใหม่อย่างที่อเมริกาเกิดขึ้นมานะ ไม่มีการนับเวลาไม่มีศิลปะไม่มีวรรณกรรมไม่มีสังคมและที่ร้ายที่สุดก็คือความกลัวอันไม่หยุดหย่อน และอันตรายของการตายอย่างรุนแรงและชีวิตของคนจะโดดเดี่ยวแร้นแค้นทุกข์ยากเหี้ยมโหดและสั้น นี่คือสิ่งที่ความคิดของฮอบนะครับว่าถ้าปล่อยให้คนใช้อำนาจ พอๆกันนะครับประชาธิปไตยเนี่ยนะสังคมจะไม่มีอะไรที่เป็นอารยธรรมเกิดขึ้นเลย นะก็คิดในความสุจริตของเขาในยุคนั้นเนี่ยนะครับ แต่พอเรามอง มาจากศตวรรษที่ 21 มันก็ไม่จริงนะครับมันไม่มีกฎตายตัวอะไรขนาดนั้นนะครับ ขณะนี้ผมนำเสนอเรื่องราวของ โทมัส ฮอบส์นะครับเป็นตอนที่3นะจากหนังสือ ความคิดทางการเมืองจากเพลโตถึงปัจจุบันอาจารย์ MJ ฮาร์มอนคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยยูทาห์สหรัฐอเมริกา เป็นผู้เขียนอาจารย์เสน่ห์จามริกนะครับคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เป็นผู้แปล วันนี้พอสมควรกับเวลาครับช่วยกันแปลขยะเป็นบุญ สนับสนุน Boonniyom TV ครับขอบพระคุณครับเจริญธรรมครับ